แพงไปเนี่ย Google Earth เชื่อถือได้ในปัจจุบันนะฮะ
ใช่ครับ เชื่อถือได้เชื่อถือได้ครับ
อ่ามาดูกันต่อดีกว่านะครับอาจารย์
อ่ามาดูนะครับเดี๋ยวผมกำลังจะกลับไปที่ตัวองศาของที่ดินตัวนี้นะครับ
ครับ
ที่ดินตัวนี้เนี่ยนะครับอ่ามันจะอยู่เขาเรียกว่าลาดยาวใช่ไหมครับตรงนั้นลาดยาวนะครับที่ดินนี้อ่ะเข้ามาที่สไลด์ผมเลยครับ
ครับ
ครับที่ดินตัวนี้นะครับผมไปวัดองศามาแล้วเนี่ยได้เอ่อหกองศานะหกองศาหมายถึงด้านหลังเนี่ยอิงทิศเหนือ
ครับ
ด้านหน้าหลังด้านหน้าอิงทิศใต้
อ่าฮะ
อ่าก็พูดว่าหน้าหันทิศเหนือหลังอิงทิศใต้
ครับ
ไอ้โทษทีหน้าหลังอิงทิศเหนือหน้าหันทิศใต้โทษที
อ่า ครับ
นะก็สร้างในยุคที่เจ็ดนะผมเช็คเช็คเช็คจากโฉนดละ
ยุคที่เจ็ดเหมือนกัน คือจริงๆต้องดูในยุคที่เจ็ด
ใช่ฮะเพราะว่าดูจากโฉนดนะฮะอย่างอย่างอย่างนี้นะฮะโฉนดอ่า
ครับ อ่าฮะ
วิธีการดูนะว่าเราเป็นยุคอะไรนะครับอ่าเราเราเราดูที่โฉนดหลังโฉนดเราเราจะมี
ครับ
อ่าลองส่องเข้ามาดูครับหลังโฉนดนะเราจะมีที่เอ่อตรงรายละเอียดเรื่องโฉนดอยู่ตรงนี้นะครับอ่ากล้องลองแพนเข้ามาดูเป็นตัวอย่าง นะครับ แพนได้ไหมครับ อ่าเห็นไหมตรงนี้มันจะมีพศอยู่
อ๋อ
นะครับอ่าจากตรงนี้
ครับ
วันนี้ผมอ่านไว้แล้วปรากฏว่าเขาสร้างในช่วงยุคเจ็ดก็คือ
ฮะ ก็คือปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด
สองพันห้าร้อย
ถึงสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดยี่สิบ
ยี่สิบเจ็ด อ่าตอนคุณ
ปี
เริ่มเริ่มรู้เรื่องแล้วใช่ไหมครับเริ่มเข้าใจแล้ว
ผมเริ่มจะเป็นสินแสแล้วฮะ
เริ่มเข้าใจแล้ว
ครับ
เออโอเคพอหลังจากที่ตัวนี้เขาสร้างในยุคที่เจ็ดเนี่ยอ่าเรามาดูเรามาดูภาพจากจากจาก powerpoint ผมอีกทีนะครับกลับมาที่ powerpoint ผมใหม่จะเห็นว่ายุคที่เจ็ดพลังงานชนิดที่เจ็ดต้องเข้าบ้านใช่ไหมครับ
ครับ
ต้องเข้าบ้านนะครับปรากฏว่านะครับพลังงานที่เจ็ดเนี่ย นะครับมันเป็นฝรั่งฝั่งพลังหยิน
ครับ
มันไปเจอถนนซอย
อ่าฮะ
หยินเจอถนนซอยก็กลายเป็นไม่ดี
อ่าฮะ อ๋อฮะ
เห็นไหมฮะหยินเจอถนนซอยไม่ดี
ครับ
ข้างหลังนะครับนะครับมันจะต้องเจอพลังหยางมันไปเจอเอ่อมันไปเจอไปเจออ่าเจ็ดเจ็ดหยิน
ครับ ครับ
ไอ้เจ็ดหยาง
ครับ
มาไปเจอข้างหลังเนี่ยตัน
อื
กลายเป็นว่าโชคลาภติดขัด
ม อ่าฮะ
โชคลาภติดขัดทันทีฉะนั้นถ้าในยุคเจ็ดเนี่ยบ้านหลังนี้ไม่ดี
อืม
บ้านหลังนี้ฟันธงได้เลยว่าไม่ดี
ไม่ดี
ไม่ดีแต่
คือสร้างในยุคนั้นเนี่ยไม่ดี
แต่ถ้ามีโอกาสซื้อที่นี่
ครับ
แล้วทำการเปลี่ยนยุค เปลี่ยนยุคปัจจุบันก็คือยุคแปด
ครับ
การเปลี่ยนยุคของบ้านหลังนี้ง่ายนิดเดียวเพราะบ้านหลังนี้เนี่ย มีชั้นเดียวป่ะครับผมไม่แน่ใจ
มีชั้นมีชั้นเดียวครับมีมีชั้น
และมีชั้นเดียวนี่ง่ายเลยครับเปิดหลังคา
ครับ
เปิดหลังคาเท่านั้นเอง
อ่าฮะ ครับ
ครับถ้าเป็นสุสานเนี่ยนะครับเวลาเขาสังเกตไหมครับว่าเวลาเขาเอาถ้าอากงเสียก่อนอ่าอากงเสียก่อนเขาฝังไปปรากฏว่าลูกหลานดี
ครับ
แต่พอเขาอาม่าเสียอาม่าเสียอีกยุคหนึ่งเขาฝังอาม่าเข้าไปปรากฏว่าตระกูลนี้เจ๊ง
ครับ อืม
เป็นเพราะว่ามันมีการเปลี่ยนยุค
อ๋อ
นะฮะเราก็มา adapt ก็คือว่าจากหลุมศพเนี่ยถ้าเราเปิดฝาโลงเปิดหลุมขึ้นมาเนี่ย
ครับ
นะครับก็คือ เปลี่ยนยุคเช่นเดียวกันแต่ว่าในนี้เราเห็นว่าเปลี่ยนยุคแล้วดี
อืม ครับ
เปลี่ยนยุคในดีปุ๊บนะครับการนี้นี่คือบ้านชั้นเดียวเห็นไหมครับจากรูปเห็นไหมเราแค่เปิดหลังคาเปิดหลังคาออกปุ๊บก็คือเปลี่ยนยุคแล้วเปลี่ยนยุคแล้วก็จับปิดหลังคาใหม่
ใช่ฮะ อืม ครับ อ่าฮะ
แค่นี้เอง
คือ คือจริงๆเทคนิคง่าย
ง่ายนิดเดียวถามว่าต้องไปต้องไปทุบไหมครับ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องทุบ
คือไปไปก็อยู่ได้เลย
<laughs> ได้เลยแค่เปิดหลังคาแพงไหมครับเปิดเปิดหลังคาที่แพงไหมครับ
เปลี่ยนยุคเท่านั้นเอง ก็อาจจะเสียค่าช่างประมาณสัก
ไม่กี่พัน
อ่าให้เต็มที่หมื่นหนึ่ง
<laughs> อ่าโอเคนะ
จริงๆเสียค่าแรงอย่างเดียวเสียค่าตะปู
ค่าแรงอย่างเดียว ใช่แล้วก็ปิดลงใหม่ๆเท่านั้นเองเพื่อให้มันรับพลังงานเขาบอกว่าการเปลี่ยนยุคนี้ก็คือการเขาเรียกว่าให้แสงสุริยันจันทราและน้ำค้างกระทบตัวบ้าน
บ้าง อ่าฮะ ครับ อืม อ่า
แค่นั้นเองแล้วเราก็ปิดใหม่
ผมก็นึกว่าอาจารย์จะให้ยกหลังคาออกไปเลย
อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่แต่ถ้ามีโอกาสอยากจะเปลี่ยนหลังคาก็เปลี่ยนได้เลยครับถ้าเห็นว่าไม่สวย
อ่าฮะ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเคสอย่างนี้เนี่ยแก้ง่าย
ครับ
ถ้าเป็นบ้านของผู้ชมนะครับถ้าเกิดว่าเจอเคสเนี่ยที่ว่าองศาอย่างเมื่อสักครู่นี้เขาเรียกองศาล้มเหลว
อ่าฮะ
องศาล้มเหลวเนี่ยแก้ง่ายนิดเดียวเปิดเปิดเปิดให้เราเปิดหลังคา
อ่าฮะ
แต่เคสอย่างนี้เนี่ยเหมาะกับบ้านชั้นเดียวนะครับบ้านบ้านสองชั้นทำไม่ได้
อืม บ้านสองชั้น ไม่ได้เพราะว่าแสงไม่ถึงข้างล่างอยู่ดี
ไม่ได้ แต่ไปถึงล่างมันจะต้องเจาะพื้นชั้นสองอีก
อ่า
แต่ถ้าคุณสามารถเจาะพื้นชั้นสองได้จบเลยทำได้
อ่าฮะ
นะครับแต่ว่าเคสสองชั้นเนี่ยมีวิธีง่ายกว่านั้นอีกอ่าแต่ว่าขออุบไว้ก่อนขออุบไว้ก่อนขออุบไว้ก่อน
อ่าฮะ อ่ะ เอาแนะนำวิธีเลยอาจารย์ <laughs> ขอขออุบไว้ก่อนนะ
ขออุบไว้ก่อนนะถ้าสนใจอยากให้ผมไปเปลี่ยนยุคให้นะบอกว่าค่าใช้จ่ายไม่แพงแน่นอน
ได้อาจารย์ อ่าฮะ อ่าฮะ
นะครับอ่าเรากลับมาดูกันเราเปลี่ยนยุคอ่ะกลับมาที่สไลด์ผมนะครับ
อ่ะ ครับอ่าถ้าเป็นยุคที่แปด
เป็นยุคที่แปดลองดูนะครับว่าหนังเนี่ยจะต่างม้วนไหม
มวลเดียวกันหรือเปล่านะฮะเพราะทุกทีที่เห็นนี่คนละเรื่องกันเลย
เรามาดูนะครับ ป้าบนี่ครับนี่คือหลังจากเปลี่ยนยุคแล้วครับ เห็นอะไรไหมครับ เห็นเลขแปดโชว์อยู่ข้างหน้าไหมครับ
อู้เลขแปดมาคู่อีกแล้วครับ
มาคู่อีกแล้ว
ไม่ใช่ใบหวยนะครับคุณผู้ชมครับนี่เรากำลังดูฮวงจุ้ยที่ดิน
ครับ
นะ
เปลี่ยนยุคง่ายนิดเดียวเห็นไหมเปลี่ยนยุคแปดก็เข้ามาแล้ว
อ่าฮะ ครับ
ครับและแต่ว่าการเปลี่ยนยุคอันนี้จะต้องมีเทคนิคเพิ่มอีกนิดหนึ่งสำหรับที่ดินตัวนี้
ครับ ครับ
ก็คือจะต้องมีการบิดองศา
อ่า
บิดองศาก็คือไปบิดประตูบ้านนิดหนึ่งจากเดิมเนี่ยที่มันหกองศา
ครับ
อาจจะบิดมาประมาณสัก สองจุดห้า องศา การบิดประตูนี้ก็ค่าใช้จ่ายก็ไม่เกิน
อืม
สามพัน บาท
ครับ
ง่ายนิดเดียวนะบิดแล้วได้เลขแปดเบิ้ลอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะเคสนี้เนี่ยถ้าจัดได้ตามนี้นะครับจะได้อีกเขาเรียกว่าอีกเขาเรียกอีกรูปแบบหนึ่งเขาเรียกว่าเจ็ดดาวขโมยโชคเหมือนกันเห็นไหมมีเลขเจ็ดแล้วมีดาว
อืม อ่าฮะ เจ็ดดาวขโมยโชคร้อยแปดสิบปี
เจ็ดดาว ร้อยแปดสิบปีอ่ะจำได้แล้วใช่ไหมครับ
<laughs> โอ้โห ขโมยโชคล่วงหน้าข้ามยุคอ่ะเขาเรียกว่าอย่างเงี้ยใช่ไหมนะ
ได้เลยได้ใช่ครับใช่ครับขโมยโชคล่วงหน้าข้ามยุคได้เลย
โอ้โห แล้วบอกว่าถ้าหากว่าคนที่มาอยู่ในที่ดินแปลงนี้เนี่ยร้อยสามร้อยแปดสิบตารางวาเนี่ย
อืม อ่า
บวกลบเนี่ย
ครับ
ถ้าหากว่าอยากจะประกอบธุรกิจ
ครับ
คือตอนนี้เนี่ยอยู่นี่แน่นอนมีโชคมีลาภคนที่อยู่
ครับ ครับ ครับ
สร้างบ้านได้
ครับ
แต่ถ้าอยากจะทำธุรกิจเนี่ยควรจะทำธุรกิจอะไรดี
ครับ อ่าอย่างนี้อย่างเงี้ยเหมาะพวกเปิดอู่เนี่ยดี
เปิดอู่เลยโอ้โหตรง
เออเปิดอู่ใช้ได้เลยครับตรงนี้เนี่ยเพราะว่าที่ตรงนั้นเนี่ยเนื่องจากไม่มีหน้าร้าน
ฮะ
ดังนั้นต้องการเนื้อที่ในการที่สำหรับการที่จะเอารถมาจอดมาทำมาเปิดอู่ซ่อมสีซ่อมตัวถังซ่อมเครื่องยนต์ตรงนี้ดีนะดาวโชคลาภอยู่ด้านหน้าด้วย
ครับ อ๋อ ครับ
นะครับแล้วทางเข้าเนี่ยเป็นทางที่ก่อนสะพาน
อืม อ่าฮะ
เปิดอู่รถเนี่ยใช้ได้เลยนะครับองศานี้
ก็ถือได้ว่าการเดินทางก็สะดวกจริงๆใช่
โอ้สะดวกมากเลยเนี่ยอยู่เนี่ย
ที่ดินในเมืองเนี่ยหาที่ที่สะดวกสบายอย่างนี้ได้น้อยต้องเรียกได้ว่าอย่างนี้เลยแล้วก็ที่ดินแปลงนี้เนี่ย
ครับ ครับ
คือถ้าเจ้าของไม่อยากขายเนี่ยถ้าเกิดเขาจะอยู่ไปเรื่อยๆเนี่ย
ครับ ครับ
มันก็ไม่ผิดหรอกเพราะว่าแหมมันเดินทางสะดวก
ครับ
ออกนิดเดียวถึงถนนวิภาวดี
ใช่และที่สำคัญเนี่ยดีอย่างนึงนะ
นะฮะ ฮะ
ก็คือสรรพากรตามเจอยากนะครับ
โอ้ยเรื่องนี้ก็คงต้องไปคุยกันนะฮะ สรรพากรตามเจอก็จริงนะเพราะว่าอยู่ข้างหลัง
เออ
อยู่ข้างหลังตึกนะฮะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยเออก็ได้เดินทางไปตรงนั้นเหมือนกัน
ใช่ อ่าครับผม
แล้วก็ค่อนข้างสงบ ถึงแม้ข้างหน้าจะวุ่นวายนะฮะแต่ข้างหลังเนี่ยค่อนข้างสงบเพราะว่ามันเป็นซอยตัน ข้างในนั้น
ใช่ถ้าซอยตันถ้าเหมาะไปทำถ้าถ้าสร้างบ้านเนี่ยนะครับและยิ่งมีลูกเล็กๆเนี่ยยิ่งดี
ครับ อ่าฮะ
ซอยตันๆเนี่ยใครที่บอกว่าซอยตันไม่ดีนะครับอย่าไปเชื่อนะครับ
ครับ
นะครับคนที่มีลูกเล็กเนี่ยผู้ผู้ที่เพิ่งสร้างครอบครัวใหม่
อ่าฮะ
ไปอยู่ซอยตันแล้วดีพอคุณลูกคุณยังเล็กเนี่ยคุณวิ่งออกไปถนนคุณไม่ต้องกลัวรถเลย
อืม อ่าใช่
ถูกไหมครับ
ถูกฮะ
ดีกว่าเยอะเลยเห็นไหมงั้นซอยตันไม่ให้เสียหมด
อ่า ครับ
แต่ถามว่ามันเอาไว้ค้าขายสู้สู้สู้ไออยู่ที่ติดด้านถนนสู้ไม่ได้อยู่แล้ว
ฮะ
แน่นอน
อืม
ครับ
นั่นแหละครับนี่ก็คือที่ดินแปลงหนึ่งนะครับที่อยู่ในพื้นที่ถนนงามวงวานนะครับคุณผู้ชมสนใจสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ใน ดับเบิลยู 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 ดอท ทำเลทอง ดอท คอม นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ที ยู เอ็ม แอล เอ วาย ที เอช โอ เอ็น จี นะครับ ทำเลทอง ดอท คอม หรือจะโทรศัพท์เข้ามาสอบถามก็ได้ครับที่ ศูนย์ แปด หก สาม สอง ห้า เจ็ด หก สอง ห้า นะครับ ศูนย์ แปด สาม เก้า หนึ่ง เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง เจ็ด นะครับแล้วก็แน่นอนว่าในเรื่องของการดูฮวงจุ้ยเนี่ยมันต้องควบคู่กับการเลือกซื้อที่ดินครับถ้าหากคุณผู้ชมเลือกซื้อที่ดินโดยเขาเรียกว่า หลับตาตีช้างเอ๊ะผมเรียกถูกไหมฮะอาจารย์
สำนวนสำนวนไทยนี่ผมก็ยังไม่ค่อยจะคล่องเท่าไหร่
ไม่ก็อยากจะทำธุรกิจใหญ่ๆอยากจะได้ของดีๆเนี่ยแต่หลับตาแล้วไปตีอย่างเงี้ยบางทีมันก็ตีไม่ถูกนะ
ครับ อ๋อใช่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 
ช้างวิ่งหนีไปช้างไม่ใช่แบบเป็นตัวใหญ่แล้วตุ้มเตี้ยมนะอาจารย์
เออ ครับแต่ถ้าเป็นในทางฮวงจุ้ยเนี่ยเราเรามีอยู่สองคำ
ครับ
นะเฮงไร้ซวยคือ คือความความเฮงก็คือเนี่ยโชคดีต้องเข้ามา
เฮงไร้ซวยเกิด อ่า
ไอ้ความร้ายต้องปล่อยต้องสลายออกไป
อ่า
อ่าเนี่ยเราสองสองอย่างนี้การจัดฮวงจุ้ยจริงๆก็มีแค่สองข้อนะครับขอให้เฮงเข้ามาซวยออกไปนี่มีแค่นี้เอง
ครับ อ่าฮะ ครับ อ่า นี่นี่นี่ไงใครอยากให้ความซวยออกจากตัวเราไปนะครับติดต่อมาได้เลยครับ การดูฮวงจุ้ยกับอาจารย์บัณฑิตแซ่ลิ้มนะครับแน่นอนเลยว่าความเฮงเนี่ยจะเข้ามาความซวยจะออกหายไปเลยครับหายไปจริงๆเลยหลายที่ที่ได้เดินทางไปแล้วนะครับสำหรับอาจารย์ได้ไปดูเนี่ยอนาคตเนี่ยผมจะเอาเรื่องราวของคนที่อาจารย์เคยไปดู
ครับ
ประกอบธุรกิจไม่รุ่งไม่เรืองลุ่มลุ่มดอนดอนแต่ปัจจุบันเนี่ยพอดูพอปรับฮวงจุ้ยเล็กๆน้อยๆเนี่ยทำความเจริญรุ่งเรืองให้กับชีวิตเขามากมายเลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวคงเชิญมานะฮะอาจารย์
ได้ครับได้ครับ
วันนี้ถ้าหากว่าใครสนใจที่จะให้อาจารย์บัณฑิตไปดูฮวงจุ้ยให้นะครับ ศูนย์ แปด สาม เก้า หนึ่ง เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง เจ็ด นะครับ ศูนย์ แปด สาม เก้า หนึ่ง เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง เจ็ด นะครับเพราะว่าอาจารย์บัณฑิตเองเนี่ยปัจจุบันก็ได้มีสถาบัน การสอนศาสตร์ฮวงจุ้ยแห่งประเทศไทยเหมือนกันแล้วก็รับดูฮวงจุ้ยทั้งในและต่างประเทศใครมีที่ต่างประเทศวันนั้นอาจารย์บอกว่า มีท่านหนึ่งโทรศัพท์มาหาอาจารย์เลย
ครับเป็นเพื่อนครับก็เป็นที่ปรึกษารัฐมนตรี นะครับ
จะไปทำร้านอาหาร
ทำร้านอาหารในลอนดอน
เออ
นะครับก็ไปซื้อที่ที่เป็นสามแพร่ง
ครับ
ครับคือสามแพร่งนะครับโอกาสที่จะดีเนี่ยมีแค่สองในแปด
อ่าฮะ
นะที่เหลือหกในแปดซวย
ครับ อ่า
ฉะนั้นสองในแปดเนี่ยต้องลุ้น
อ่าฮะ
ใช่ไหมทีนี้เผอิญเนี่ยผมไม่มีโอกาสได้ไปที่อังกฤษไม่ได้ไปดูด้วยตาตัวเอง
ครับ อ่าฮะ
ผมให้เพื่อนเนี่ยส่งพิกัด จี พี เอส มาให้ผม
อืม
แล้วก็ capture หน้าจอของ Google เข้ามา
ครับ
ผมก็วัดให้เลยเดี๋ยวนี้ผมบอกเลยซื้อได้เลย
อืม อืมนี่แหละอันนี้คือตัวอย่างหนึ่งเห็นไหม
อันนี้ตัวอย่างหนึ่ง
สามารถจะดูฮวงจุ้ยเขาเรียกฮวงจุ้ยไฮเทคจริงๆนะครับวันนี้ขอบคุณมากสำหรับซินแสไฮเทคระดับปริญญาโทที่อยู่กับเราอาจารย์บัณฑิตแซ่ลิ้มนะครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ไฮเทคครับ ครับสวัสดีครับ
ทุกๆสัปดาห์เราอยู่กับอาจารย์อยู่แล้วนะครับแล้วก็วันนี้เดี๋ยวพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ามาพบกับช่วงคุยกฎหมายกับทนายที่ดินทนายดีๆที่ดินรออยู่แล้วครับ
ท้าให้ลองเพียวไคโตซาน ห้าวันเห็นผลจริงหรือไม่
ผลผลิตดีเพิ่มขึ้นมาอีกครึ่งต่อครึ่งอ่ะต้องใช้กับเพียวแล้วฮะเราจะได้ลดต้นทุนได้กำไรเยอะๆ
สามสิบวันเห็นผลแล้วเขาจะเริ่มเปลี่ยนใบไปเรื่อยเรื่อย กอเริ่มขยายโตขึ้น พอกอขยายโตขึ้นลำต้นก็เริ่มยาวขึ้นมาดังเห็นได้ชัดเลยพอมันได้เพียวไปเขาเหมือนกับชุบชีวิตให้เขาใหม่ ก่อนหน้าที่ไม่ได้ใช้เพียวนะ ก็เจ็ดสิบถังดีใจแล้ว
โอ้โห
เป็นแค่เก้าสิบถังไม่ขาดแน่นอน
ไม่ขาดแน่นอนอีกด้วย
รับประกันเลยแตกต่างกันเป็นฟ้ากับดิน
ก็ ทดลองยามาทุกอย่างแล้วมันก็ไม่ไม่ดีไม่เกิดผล พอเอานี้มาเออช่วยได้เยอะ ก็เลยนี่เลยใช้มาตลอดเลย
แค่ครั้งเดียวครับ
ครั้งเดียวเหรอครับ
ครับการันตีได้เลยว่าถ้าใช้ครั้งที่สองก็โอเคเลยสุดยอดเลยมันเยอะขึ้นหัวโตขึ้นใบก็สุดยอดแล้ว
เปลี่ยนแปลงที่ผิวเปลือกมันนิ่มกว่าของของเดิมนะของเดิมมันจะแข็งนี่เวลากรีดมันจะรู้ว่านี่ไม่นิ่มกรีดอยู่สี่สิบกว่ากว่ามันขึ้นมาถึงหกสิบกว่าแผ่น
เจ็ดหรือสิบวันเห็นผลพอฉีดไปแล้วปุ๊บเนี่ยใบก็จะขึ้นมาให้เห็นเลยเรามีเพียวอยู่แล้วเราไม่กลัวแล้ว
พอมาข้างหลังนี่มาเจอเพียวไม่กลัวแล้ว
ไม่กลัวแล้ว
ไม่กลัวแล้วก็นู่นเห็นเห็นเลยครับใบเขาจะแข็งแรงมากก็เหมือนมีเกราะป้องกันมาแต่เล็กๆเลยณปัจจุบันนี้ก็หายห่วงแล้วครับก็เหมือนเรามี มือปืนคอยช่วยเหลือเรา
ทุกปีต้นมันจะได้แค่หน้าอกอยู่แล้วครับ แต่ปีนี้คือใช้ฉีดเพียวแล้วมันสูง มันงามใบมันลื่นแล้วใบมันเขียว ก็พอใจครับ
พอใจ
ไม่ไม่เคยปลูกได้ดีขนาดนี้ ถ้าผมเก็บหมดก็ได้ประมาณทักสิบสิบกว่าตันครับ ปีที่แล้วก็ได้ประมาณทักสี่ห้าหมื่นบาท แต่ปีนี้ผมได้แสนกว่าบาทครับ เรื่องจริงเลยครับ ดีใจมากปีนี้หักได้เร็วเงินก็ได้ใช้เร็วครับ
แดงหมดแล้ว แดงหมดเลยเขาไม่ได้จะขุดลงตายลงเรื่อยแล้วไม่รู้ว่าฟื้นขึ้นมาได้ยังไงทีนะเออก็แปลกใจขึ้นกัน
เพียวนี่ชี้ทนเดียว พูดแต่คนลูกผมชี้ทนเดียว แล้วก็ต้นม่วงไม่คิดต้นนี่น้ำดอกไม้เพราะน้ำดอกไม้อย่างเดียวที่เก็บไปอ่ะ มันก็เก็บไปได้เรื่อยมันเก็บไปสองคนแล้วอ่ะเที่ยวเที่ยวละหมื่นฟ้าผมใช้ยังไม่หมดขวดผมเก็บไปสองหมื่นผมก็ภูมิแล้ว
สบายเลย
สบายเลยเวลาฉีดเนี่ย <laughs> สบายสบายเลยตื่นเช้ามาก็เออได้หมวกได้ผ้าขาวม้ามาเลย
โอ้สบาย
มันมันดูใช้เพียวแล้วมันสวยแล้วดูแล้วแตกต่างกับใช้เคมี
ได้งามมาก ผมก็ไม่เคยเห็นว่าอะไรมันจะไหวขนาดนี้ ไหวมากไหวไหวในภายสามวันเนี่ยผมว่ามันถูกพิตา
พอเจ็ดวันฉีดไปใบมันเปลี่ยนไปเลยเพียวใช้ดีไม่มีสารพิษชีวิตปลอดภัย สำหรับผู้ใช้และผู้บริโภค
มาเจอเพียวเนี่ยฮะโอ้โหใช้เข้าไปแล้วนี่สุดยอด
แม่
ได้ผลแจ๋ว แจ๋วมากจริง
เห็นผลเร็วดี
คุณผู้ชมครับเข้าสู่ช่วงเวลาของทำเลทองกันต่อนะครับในช่วงคุยกฎหมายกับทนายที่ดินครับช่วงนี้แน่นอนเลยว่าเรื่องราวเกี่ยวกับกฎหมายของที่ดินนั้นแหมเป็นเรื่องที่ซับซ้อนมากมายทีเดียวครับแต่ถ้าหากว่าเรารู้แล้วเนี่ย